ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงในโลกฟุตบอลครับ กับเรื่องราวของแซมบาแทมผู้รักษาประตูที่ถูกลืมของชาร์ลตันแอตแลนติก เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับ ในเกมที่เชลซีพบกับชาร์ลตันแอตแลนติกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจากที่เกมดำเนินไปประมาณ หกสิบ นาทีครับ ผู้ตัดสินได้เป่ายุติการแข่งขันเนื่องจากหมอกในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์มันลงหนามากจนมองไม่เห็นอะไรเลยแต่ตัวของแซมบาแทมครับก็ยังยืนกางแขนกางขา มีสมาธิจดจ่อกับเกมการแข่งขันเพื่อป้องกันประตูของเขาต่อไปครับ และหลังจากที่ผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปประมาณ สิบห้า นาทีครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจลงมายังสนามและเห็นแซมบาแทมครับ เขาก็ได้ไปบอกกับแซมบาแทมว่าเกมนี้มันได้ยุติลงแล้ว และแซมบาแทมก็ได้พูดประโยคนึงที่น่าเศร้าครับ เขาพูดว่าช่างน่าเศร้าเหลือเกินที่เพื่อนของเขาลืมเขา ในขณะที่ตัวเขากำลังป้องกันประตูเพื่อพวกเขาอยู่ซึ่งสาเหตุมันก็เกิดจากการที่ตัวเขาไม่ได้ยินเสียงนกหวีด เนื่องจากฝูงชนที่อยู่ด้านหลังประตูของเขา และตัวเขาเองก็คิดว่าทีมของเขาเนี่ยกำลังทำเกมบุกอยู่ ตัวเขาก็ยังยืนกางแขนกางขาเพื่อรอเซฟต่อไป และนี่คือเรื่องราวของแซมบาแทมผู้รักษาประตูของชาร์ลตันแอตแลนติกที่เคยเกิดขึ้นจริงในโลกของฟุตบอล หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดรายการโปรดให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ